Hello everyone. How are you today? สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย I hope you are happy with studying online นะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะจะ happy กับการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน happy ไหมเอ่ย แต่ but I'm not ครูไม่ได้รู้สึกว่า happy เลยนะคะ คิดถึงเด็กๆมากเลยอะแต่ว่าวันนี้คุณครูจะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะยังจำกันได้ไหมคะว่าแต่ละตัวเนี่ยออกเสียงอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเนาะตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 26 ตัว แต่ที่เป็นพยัญชนะนะคะ พยัญชนะมีกี่ตัวเอ่ยมาดูกันเลยนะคะพยัญชนะนะคะ ถ้าลบตัวสระออกไป สระมีกี่ตัวบ้างเอ่ย กี่ตัวนะ กี่ตัว ดูที่มือคุณครูสิคะตัวแรกคือ A E I O U มี 5 ตัวนะคะ A E I O U ฉะนั้นลบออกจากนะคะทั้งหมดเลย 26 ตัวก็จะเหลือเพียง 21 ตัวเท่านั้นที่เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษทีนี้เรามาทบทวนการออกเสียงพยัญชนะภาษาอังกฤษกันนะคะ สระเก็บไว้ก่อน สระมี 5 ตัวนั้นเก็บไว้ก่อนทีนี้ตัวแรกเลยตัว B B B แทนด้วยตัวภาษาไทยก็คือบอใบไม้นะคะC K แทนด้วยตัวภาษาไทยก็คือคอควาย หรือซอโซ่นั่นเอง แต่ในที่นี้ส่วนใหญ่เลยตัว C ถ้านักเรียนเจอนะคะ ให้คิดว่าเป็นตัวคอควายเสมอ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นตัวซอโซ่นะคะD D แทนด้วยตัวดอเด็กตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย ตัว F ค่ะ F F แทนด้วยตัว for fun นะคะ fun นะคะ F เวลาออกเสียง F เอานะคะริมฝีปากล่างกระทบกับฟันบน F แล้วดึงออกมา F ตัวต่อไปนะคะ ตัว G ใช่ไหมคะ ตัว G เกแทนด้วยตัวกอไก่ตัว G ในที่นี้ถ้านักเรียนเห็นคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัว G นะคะ ส่วนใหญ่เลยก็คือกอไก่นะคะ หรือจะเป็นตัวจอจาน แต่ว่าตัวจอจานเนี่ยส่วนน้อยที่เราจะพบเนาะฉะนั้นให้คิดเลยอย่างแรกเวลาเห็นตัว G G เกเกมันแทนด้วยตัวกอไก่ ตัวต่อไปนะคะตัว H H ดูปากของคุณนะคะ H H H นะคะ H แทนด้วยตัวอะไรเนี่ย ตัวภาษาไทยตัวฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว J J ถูกต้องไหมคะJ เจ เจแทนด้วยตัวจอจาน ตัวต่อไปนะคะ ตัว K นะคะ ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ยนะคะตัว K เคแทนด้วยตัวคอควาย ตัวนี้นะคะจะเหมือนกับตัว C เหมือนตัว C เลยที่ออกเสียงว่าเคเหมือนกันแล้วก็ถ้าเปรียบกับตัวภาษาไทยนะคะ ก็คือตัวคอควายนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะอีกตัวหนึ่ง L L นะคะดันลิ้นเข้าไปข้างในนะคะ L L L แทนด้วยตัวลอลิงนะคะลอลิง ตัวต่อไปนะคะตัว M นะคะ M จำไว้นะคะตัว M เนี่ยก็คือเลข 3 คว่ำนั่นเองนะคะตัว M คือเลข 3 คว่ำนะคะ ตัว M เมื่อเปรียบกับตัวภาษาไทยนั้นก็คือตัวมอม้านั่นเองค่ะ ทีนี้ตัวต่อไปตัว L N N ครึ่งเลข0ตัว N ตัว N นะคะ N แทนด้วยตัวนอหนูนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย What is this? ตัว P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  เพแทนด้วยตัวภาษาไทยก็คือตัวพอพานนั่นเองนะคะตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ยตัว Q ถูกต้องไหมเอ่ยตัว Q Q Q หรือออกช้าๆคือ cover cover แต่ให้พูดเร็วๆนะคะ เอามารวมกันแล้วพูดเร็วๆ q q q เมื่อเทียบกับตัวภาษาไทยแล้ว มันมาเป็น cover ฉะนั้นก็ต้องมาเป็นคู่กันก็คือ คอควายกับวอแหวนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ตัวต่อไปก็คือตัวอะไรเอ่ย What is this? Can you answer me? What is this? ตัวนี้คือตัว R R R อ้าปากลงมาแล้วก็ดันลิ้นเข้าไปค่ะ R นะคะR L R L แทนด้วยตัวรอเรือ ตัวอะไรเนี่ย ตัว S S S ออกเสียงว่า S เมื่อเทียบกับตัวภาษาไทยแล้วก็คือตัวซอโซ่ ซอโซ่ในที่นี้นะลูกสามารถเป็นตัวสอเสือก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอะไรเอ่ยตัว T ตัว T คล้ายๆลักษณะไม้กางเขนค่ะ ไม้กางเขนนะคะ T ออกเสียงว่าเธอ T เธอเมื่อเทียบกับตัวภาษาไทยแล้วนะคะ ก็คือตัวทอทหารนั่นเองนะคะทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย เป็นสามเหลี่ยมลงมา เป็นสามเหลี่ยมลงมาตัวอะไรเอ่ย Can you tell me? ตัว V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  เอาริมฝีปากล่างกระทบกับฟันบน V V แทนด้วยตัว วแหวนนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวนะคะW ใช่ไหมW เสียงก็คือ W V เหมือนตัว V เด๊ะๆเลย ออกเสียงเหมือนกัน แล้วก็เทียบตัวภาษาไทยก็คือตัววแหวนเหมือนกันนะคะ นี้ตัวนี้อะไรเนี่ยตัวนี้จะแปลกเพื่อนมากเลยนะคะเป็นกากบาทคือตัว x ตัว x x คสึ x คสึ x คสึฉะนั้นเมื่อเทียบกับตัวภาษาไทยแล้ว ส่วนใหญ่ถ้า x นะคะ ถ้าตัว x ตัวเนี้ยอยู่ข้างหลัง ถ้า x ตัวนี้อยู่ข้างหลัง จะเทียบได้ว่าเป็นคอควายซอโซ่กะลันซอโซ่กะลัน แต่ถ้ามันอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็นตัวซอโซ่นะคะทีนี้มาดูตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย What is this? Can you tell me What is this? ตัว Y ค่ะY ออกเสียงว่าไงคะ Y เยอะ Y เยอะเยอะในที่นี้ก็เปรียบกับตัวภาษาไทยก็คือตัวยอยักษ์นั่นเองค่ะทีนี้ตัวสุดท้ายแล้วค่ะของพยัญชนะภาษาอังกฤษของการออกเสียงนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวสุดท้ายของพยัญชนะตัว Z ค่ะ Z S หรือออกเสียงเมื่อเทียบกับภาษาไทยแล้วก็จะเป็นตัวสอโซนั่นเองZ S Z S นะคะ สระพยัญชนะไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเสียงสระเสียงสั้นเสียงสระเสียงสั้นเนี่ยเด็กๆค่ะ เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วหลายอันยังจำได้ไหมเอ่ยว่า A E I O U เนี่ยนะคะเมื่อเทียบว่ามันเป็นเสียงสระเสียงสั้นเนี่ยเทียบอะไรได้บ้าง มาดูเลยนะคะ ช่องแรกตัวอะไรเอ่ยคะตัว A ค่ะ ตัว A ออกเสียงเป็นสระเสียงสั้นว่าไงนะA แอ A แอช่องต่อไปค่ะสีเขียวตัวอะไรคะตัว E ค่ะ ตัว E ออกเสียงว่า A E A E A ตัว I ค่ะ ช่องต่อไปก็คือตัว I ตัว I ดูซิมันเป็นสระอะไรสระอิค่ะสระอินะคะสระอิ ตัวถัดไปช่องที่สีแดงค่ะช่องสีแดงตัวอะไรเอ่ยตัวกลมๆเขาเรียกว่าตัว O ตัว O O อ O อ ทีนี้มาดูช่องสุดท้ายตัวอะไรเอ่ย ตัว U U นะคะจะเป็นสระอะหรือสระอุก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะไปจดจำอีกอันนึงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าสระผสมนะคะเมื่อเห็น คำพวกนี้อยู่ใน เป็นคำไหนนะคะตัวนี้ก็คือสระไปเลยช่องสีเหลืองช่องแรกตัว A กับตัว R ควบเสียงเข้ากันก็คือสระ R ทีนี้ช่องสีเขียวนะคะ E A R ออกเสียงว่า ear ear สระเอียสระเอียนั่นเองค่ะ ช่องสีฟ้านะคะA I R ออกเสียงว่า a a นะคะคือสระแอนั่นเองค่ะ ช่องถัดไปนะคะมีหลายตัวด้วยกันมีทั้งหมด3ตัวช่องสีแดงนะตัวแรกก็คือ I แล้วก็ R ตัวที่2ก็คือ E R ตัวที่3ก็คือ U R ก็คือเออนะคะเออ ทีนี้ช่องสีม่วงค่ะU O ขออภัยค่ะตัว O แล้วก็ตัว U นะคะก็คือสระเอา ตัว O U N ก็คือสระเอา เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยอย่าลืมนะคะอย่าเพิ่งลืมเนื้อหาที่คุณครูได้สอนไปนะคะ เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้จักตัวอักษรนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างเมื่อเปรียบกับตัวภาษาไทยนะคะนักเรียนจะได้อ่านออกเขียนได้เนาะไม่เป็นปัญหาสำหรับในการเรียน ในเทอมต่อไปหรือในระดับชั้นต่อไปนะคะอย่าลืมนะทบทวนกันด้วยนะคะ